大家好สวัสดีค่ะทุกคน ในบทนี้เราจะมาฝึกอ่านพยางค์ที่มีเสียงสระ อัน เอิน อิน เวน ยุน กันค่ะ สระตัวแรกของเราคือสระอันค่ะ ครูนัทจะยกตัวอย่างการผสมเสียงพยัญชนะกับสระอันให้ฟังนะคะ เริ่มจากตัวแรก พยัญชนะพัวผสมกับสระอัน พัวอันพัน ตัวถัดมา พยัญชนะเธอผสมกับสระอัน เธออันทัน ตัวที่สามพยัญชนะชื่อผสมกับสระอัน ชื่ออันชัน และตัวสุดท้าย พยัญชนะซือผสมกับสระอัน ซืออันซัน นักเรียนอ่านพยางค์ในกรอบนี้ตามครูรอบหนึ่งนะคะ พัน ทัน ชัน ซัน เสียงสระอันนอกจากจะใช้เดี่ยวๆแล้ว ยังสามารถใช้ผสมกับเสียงสระตัวอื่นๆได้ด้วยนะคะ เรามาดูกรอบนี้ค่ะ ในกรอบนี้คือเสียงสระอีผสมกับสระอัน เวลาอ่านออกเสียงก็จะต้องออกเสียงตัวที่มาก่อน คือสระอี แล้วปิดท้ายด้วยเสียงสระอันค่ะ อีอันเอียน เอียน หากนักเรียนต้องการเขียนพยางค์เสียงเอียน อย่าลืมว่าจะต้องเปลี่ยนสระอีที่เขียนด้วยตัว i ให้เป็นพยัญชนะ e ที่เขียนด้วยตัว y นะคะ ดังนั้นตัวแรกที่นักเรียนเห็นที่เขียนด้วยอักษร y a n ตัวนี้จะอ่านว่าเอียน เอียน ตัวต่อไปค่ะคือพยัญชนะพัวผสมกับสระเอียน พัวเอียนเพียน ตัวถัดไปพยัญชนะเตผสมกับสระเอียน เตเอียนเตียน ตัวถัดไปค่ะ พยัญชนะเนผสมกับสระเอียน เนเอียนเนียน และตัวสุดท้ายของกรอบนี้คือพยัญชนะจีผสมกับสระเอียน จีเอียนเจียน นักเรียนอ่านเสียงพยางค์ในกรอบนี้ตามครูรอบหนึ่งค่ะ เอียน เพียน เตียน เนียน เจียน แถวถัดมาคือเสียงสระอูผสมกับเสียงสระอัน อูอันวัน วัน เวลานักเรียนต้องการเขียนพยางค์คำว่าวัน อย่าลืมว่าจะต้องเปลี่ยนสระอูที่เขียนด้วยตัว U ให้เป็นพยัญชนะ U ที่เขียนด้วยตัว W นะคะ ดังนั้นตัวแรกที่เราเห็นในกรอบนี้ที่เขียนด้วยตัว W A N อ่านว่าวัน วัน ตัวถัดไปคือพยัญชนะ r ผสมกับสระวัน r วัน รวัน ตัวถัดไปค่ะคือพยัญชนะซผสมสระวัน ซวันซวน และตัวสุดท้ายพยัญชนะจืผสมกับสระวัน จืวันจวน นักเรียนอ่านพยางค์เสียงในกรอบนี้ตามครูรอบหนึ่งนะคะ วัน รวน ซวน จวน เสียงสระในกรอบด้านล่างนี้คือเสียงสระอูผสมกับเสียงสระอัน อูอันเยน เยน ซึ่งสระเยนตัวนี้นะคะจะผสมกับพยัญชนะแค่สี่ตัวคือสี่พี่น้องตระกูล E ได้แก่ G ชี ซี E ที่เขียนด้วยตัวอักษร J Q X และ Y ค่ะ ถ้าดูเฉพาะรูปสระก็จะเห็นว่าสระเยนจะเขียนเหมือนรูปสระอูอันวานเลยใช่ไหมล่ะคะ ดังนั้นนักเรียนจะต้องจำเอาไว้ว่าสี่พี่น้องตระกูล E J Q X Y จะไม่ผสมกับเสียงสระอู แต่เขาจะผสมกับเสียงสระอูที่ถูกตัดจุดสองจุดออกนะคะ ครูจะผสมเสียงพยางค์ทั้งสี่นี้ให้ฟังค่ะ เริ่มจากตัวแรก อูอันเยน ตัวถัดไปค่ะคือพยัญชนะ G กับสระเยน G เยนเยน ตัวถัดไปพยัญชนะชีกับสระเยน ชีเยนเชน และตัวสุดท้ายคือพยัญชนะชีผสมกับสระเยน ชีเยนเชน นักเรียนอ่านเสียงพยางค์ทั้งสี่ตามครูรอบหนึ่งนะคะ เยน เจน 圈เ宣 เสียงสระตัวถัดไปคือเสียงสระเอิน ยกตัวอย่างพยัญชนะที่ผสมกับสระเอินนะคะ ตัวแรกคือพยัญชนะฟัวผสมกับสระเอิน ฟัวเอินเฟิน ตัวถัดไปคือพยัญชนะเกือผสมกับสระเอิน เกือเอินเกิน ตัวถัดไปค่ะคือตัวจือผสมกับสระเอิน จือเอินเจิน ตัวถัดไปพยัญชนะชื่อผสมกับสระเอิน ชื่อเอินเชิน ตัวถัดไปพยัญชนะรื่ผสมกับสระเอิน รื่เอินเริน ตัวสุดท้ายคือพยัญชนะกึ่งสระอูผสมกับสระเอิน อูเอินเวน นักเรียนอ่านพยางค์เสียงในกรอบนี้ตามครูรอบหนึ่งค่ะ เฟิน เกิน เจิน เชิน เริน เวิน สระตัวถัดไปของเราคือสระอิน สระตัวนี้จำง่ายค่ะ เพราะว่าเหมือนคำว่าอินในภาษาอังกฤษเลย ถ้านักเรียนต้องการเขียนพยางค์เสียงอิน นักเรียนจะต้องเขียนพยัญชนะ e ซึ่งเขียนด้วยตัว y วางไว้ข้างหน้าสระ e นะคะ ดังนั้นตัวแรกที่เราเห็นในกรอบนี้อ่านว่า อิน ตัวต่อไปค่ะ ยกตัวอย่างพยัญชนะตัวอื่นๆที่ผสมกับสระอิน อย่างเช่น ตัวปัวผสมกับสระอิน ปัวอิน ปิน ตัวถัดไปค่ะ พยัญชนะมัวผสมกับสระอิน มัวอิน มิน ตัวถัดไป พยัญชนะจีผสมกับสระอิน จีอิน จิน ตัวถัดไป พยัญชนะชีผสมกับสระอิน ชีอิน ชิน และตัวสุดท้าย พยัญชนะซีผสมกับสระอิน ซีอิน ชิน นักเรียนอ่านเสียงพยางค์ในกรอบนี้ตามครูรอบหนึ่งนะคะ ยิน ปิน มิน จิน ชิน ชิน สระตัวนี้คือสระเวิน ซึ่งเขียนย่อมาจากสระอูบวกสระเอิน อูเอินเวิน เรามาฝึกอ่านพยางค์ที่มีเสียงสระตัวนี้กันดูนะคะ เริ่มจากตัวแรก พยัญชนะเตผสมกับสระเวิน เตเวินตวน ต่อไปค่ะ คือพยัญชนะเทผสมสระเวิน เทเวินทวน ตัวถัดไป พยัญชนะเลผสมสระเวิน เลเวินลวน ตัวถัดไปค่ะ พยัญชนะเกผสมสระเวิน เกเวินกวน บรรทัดที่สอง พยัญชนะเคผสมกับสระเวิน เคเวินควน ตัวถัดไป พยัญชนะจื้อผสมสระเวิน จื้อเวินจวน ตัวถัดไปค่ะ พยัญชนะชื่อผสมกับสระเวิน ชื่อเวินชวน ถัดไป พยัญชนะจื้อผสมสระเวิน จื้อเวินจวน บรรทัดที่สามนะคะ พยัญชนะชื่อผสมกับสระเวิน ชื่อเวินชวน และตัวสุดท้ายคือพยัญชนะรื่อผสมสระเวิน รื่อเวินรวน นักเรียนอ่านออกเสียงพยางค์ในกรอบนี้ตามครูรอบหนึ่งนะคะ เริ่มจากตัวแรกบรรทัดแรกค่ะ ตวน ทวน ลวน กวน ควน จวน ชวน จวน ชวน รวน สระตัวสุดท้ายของบทนี้คือสระยุน สระยุนตัวนี้จะผสมกับพยัญชนะเพียงแค่สี่ตัว ก็คือสี่พี่น้องตระกูล E G T C E ที่เขียนด้วยตัว J Q X Y นั่นเองค่ะ เมื่อเขาเขียนตามหลัง J Q X Y จะต้องถูกตัดจุดทั้งสองจุดบนหัวของเขาทิ้งไปนะคะ ถ้านักเรียนต้องการเขียนพยางค์เสียงยุน นักเรียนจะต้องเขียนพยัญชนะ E ซึ่งก็คือตัว Y ไว้ข้างหน้า แล้วจะต้องตัดจุดสองจุดบนหัวของสระ U ทิ้งไปนะคะ ดังนั้นตัวแรกของเราตัวนี้อ่านว่ายุน ยุน ออกเสียงเหมือนกับอ่านสระอย่างเดียวเลยค่ะ ตัวถัดไปค่ะ คือพยัญชนะจีผสมกับสระยุน จียุนจุน ตัวที่สาม พยัญชนะชีผสมกับสระยุน ชียุนชุน และตัวสุดท้ายคือพยัญชนะซีผสมกับสระยุน ซียุนชุน นักเรียนอ่านสี่ตัวนี้ตามครูรอบหนึ่งนะคะ ยุน จุน ชุน ชุน มาฝึกผสมเสียงพยัญชนะสระและวรรณยุกต์กันค่ะ เหมือนเดิมนะคะ ถ้ารู้สึกว่าครูให้เวลาน้อยเกินไป ให้นักเรียนกด pause เอาไว้ก่อน เมื่อนักเรียนผสมเสียงได้แล้ว ค่อยมาฟังคำเฉลยจากครูนะคะ เริ่มจากตัวแรกเลยค่ะ เฉลยค่ะ ตัวแรกคือ ปัวอันปัน วรรณยุกต์เสียงที่หนึ่ง อ่านว่า ปัน ตัวที่สองค่ะ เฉลยค่ะ ตัวนี้คือ อูอันวัน วรรณยุกต์เสียงที่สอง วัน วัน คำนี้อ่านว่า วัน ตัวที่สามค่ะ เฉลยนะคะ ตัวนี้คือ เคออันคัน วรรณยุกต์เสียงที่สี่ คัน คัน ขาน ขั้น คำนี้อ่านว่า ขั้น ตัวที่สี่ค่ะ เฉลยค่ะ ตัวนี้คือ อีอันเยียน วรรณยุกต์เสียงที่สาม เยียน เยียน เหยียน คำนี้อ่านว่า เหยียน ตัวสุดท้ายของบรรทัดที่หนึ่งค่ะ เฉลยนะคะ ตัวนี้คือ มัวเอินเมิน วรรณยุกต์เสียงที่สอง เมิน เหมิน คำนี้อ่านว่า เหมิน มาดูบรรทัดที่สองกันต่อเลยค่ะ เฉลยค่ะ ตัวนี้คือ 日恩人 วรรณยุกต์เสียงที่สี่ เริน เริน เหริน เริน คำนี้อ่านว่า เริน ตัวถัดไปค่ะ เฉลยนะคะ ตัวนี้คือจื้อเอินเจินวรรณยุกต์เสียงที่หนึ่งอ่านเหมือนเดิม อ่านว่าเจิน ตัวถัดไปค่ะ เฉลยค่ะ ตัวนี้คือซีอินซินวรรณยุกต์เสียงที่สี่ซินซินสินซินคำนี้อ่านว่าซินถัดไปค่ะ เฉลยค่ะ ตัวนี้คือมัวอินมินวรรณยุกต์เสียงที่สองมินมินคำนี้อ่านว่ามินตัวสุดท้ายของบรรทัดที่สองค่ะ เฉลยนะคะ ตัวนี้คือคำว่ายิน เสียงที่หนึ่งไม่ต้องผัน อ่านเหมือนเดิม อ่านว่ายิน มาถึงบรรทัดที่สามแล้วค่ะ เริ่มจากตัวแรกค่ะ เฉลยค่ะ ตัวนี้คือพัวเอียนเพียน เสียงที่สองเพียนเพียน คำนี้อ่านว่าเพียน ตัวถัดไปค่ะ เฉลยค่ะ ตัวนี้คือจีเอียนเจียนวรรณยุกต์เสียงที่สี่เจียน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 คำนี้อ่านว่าเจียน ตัวถัดไปค่ะ เฉลยค่ะ คำนี้คือเนวันนวนวรรณยุกต์เสียงที่สามนวนนวนหนวนคำนี้อ่านว่าหนวนตัวที่สี่ค่ะ เฉลยนะคะ ตัวนี้คือซือวันซวนวรรณยุกต์เสียงที่หนึ่งอ่านเหมือนเดิม อ่านว่าซวนตัวสุดท้ายของบรรทัดนี้ค่ะ เฉลยนะคะ ตัวนี้คือยูอันยวนวรรณยุกต์เสียงที่สามยวนยวนหยวนคำนี้อ่านว่าหยวนมาดูบรรทัดที่สี่กันค่ะ ตัวที่หนึ่งของบรรทัดที่สี่อ่านว่ายังไงคะเฉลยนะคะ ตัวนี้ชีเยนเชนวรรณยุกต์เสียงที่หนึ่งอ่านว่าเชนตัวถัดไปค่ะ เฉลยค่ะ ตัวนี้เตเวนตวนเสียงที่หนึ่งอ่านเหมือนเดิมอ่านว่าตวน ตัวถัดไปค่ะ เฉลยค่ะ ตัวนี้คือเทเวนทวนวรรณยุกต์เสียงที่สองทวนทวนคำนี้อ่านว่าทวน ตัวถัดไปค่ะ เฉลยค่ะ ตัวนี้คือจื้อเวนจวนวรรณยุกต์เสียงที่สามจวนจวนจวน คำนี้อ่านว่าจวน ถัดไปค่ะ เฉลยค่ะ ตัวนี้คือยุนเสียงที่หนึ่งอ่านเหมือนเดิมอ่านว่ายุน ตัวถัดไปค่ะ เฉลยนะคะ ตัวนี้คือซียุนชุนวรรณยุกต์เสียงที่สี่ชุนชุนฉุนชุนคำนี้อ่านว่าชุน ตัวสุดท้ายค่ะ เฉลยค่ะ ตัวนี้คือชียุนชุนวรรณยุกต์เสียงที่สองชุนชุน คำนี้อ่านว่าชุน ได้เวลาอ่านคำที่มีสองพยางค์แล้วค่ะ เริ่มจากคำแรกเลยนะคะ เฉลยค่ะ พยางค์ที่หนึ่งคือพัวยินพิน วรรณยุกต์เสียงที่หนึ่งอ่านว่าพิน พยางค์ที่สองคือยิน วรรณยุกต์เสียงที่หนึ่งอ่านเหมือนเดิมอ่านว่ายิน ดังนั้นคำนี้อ่านว่าพินยิน พินยิน ตัวถัดไปค่ะ เฉลยค่ะ พยางค์แรก r n 人วรรณยุกต์เสียงที่สอง 人人พยางค์ที่สองมัวยินมินวรรณยุกต์เสียงที่สองเหมือนกันมินมิน คำนี้อ่านว่า人民人民ตัวถัดไปค่ะ เฉลยค่ะ พยางค์แรกซีอินซิน วรรณยุกต์เสียงที่หนึ่งอ่านว่าซิน พยางค์ที่สองซีเอียนเซียน วรรณยุกต์เสียงที่หนึ่งเหมือนกัน อ่านว่าเซียน คำนี้อ่านว่าซินเซียน ซินเซียน ตัวแรกของบรรทัดที่สองล่ะคะ อ่านว่ายังไง เฉลยคะ พยางค์แรก เคออันคัน เสียงที่สี่ คันคันขานขั้น พยางค์ที่สอง จีเอียนเจียน วรรณยุกต์เสียงที่สี่เหมือนกัน เจียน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  คำนี้อ่านว่า ขั้นเจียน ขั้นเจียน คำถัดไปค่ะ เฉลยค่ะ คำนี้พยางค์แรก อูอันวัน วรรณยุกต์เสียงที่สาม วานหวานหวาน พยางค์ที่สอง ฟัวอันฟัน วรรณยุกต์เสียงที่สี่ ฟานฝานฝานฟัน คำนี้อ่านว่า หวานฟัน หวานฟัน ดูตัวถัดไปค่ะ เฉลยค่ะ คำนี้พยางค์แรก ซีเอียนเซียน วรรณยุกต์เสียงที่หนึ่ง อ่านว่าเซียน พยางค์ที่สอง อีอันเอียน วรรณยุกต์เสียงที่สี่ เอียน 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 คำนี้อ่านว่าเซียนเยียน เซียนเยียน ต่อไปค่ะ ตัวที่หนึ่งของบรรทัดที่สามค่ะ เฉลยค่ะ พยางค์แรก ซีเยนเชน วรรณยุกต์เสียงที่หนึ่ง อ่านว่าเชน พยางค์ที่สอง ชื่อวานชวน วรรณยุกต์เสียงที่สอง ชวนชวน คำนี้อ่านว่าเ宣传宣传ตัวถัดไปค่ะ เฉลยค่ะ พยางค์แรก ชื่อ เสียงที่หนึ่งอ่านเหมือนเดิม อ่านว่า ชื่อ พยางค์ที่สอง 日温润 วรรณยุกต์เสียงที่สี่ 润润润润 คำนี้อ่านว่า ชื่อ润 ชื่อ润 ตัวถัดไปค่ะ เฉลยนะคะ พยางค์แรก จื้อเว่ยจุ้ยวรรณยุกต์เสียงที่สาม จุ้ยจุ้ยจุ้ย พยางค์ที่สอง ชื่อ温春 วรรณยุกต์เสียงที่สอง 春春 คำนี้อ่านว่า 嘴唇嘴唇 มาดูบรรทัดสุดท้ายค่ะ ตัวที่หนึ่งค่ะ เฉลยค่ะ พยางค์แรก ปัวไอไป วรรณยุกต์เสียงที่สอง ไปไป พยางค์ที่สอง ยุน วรรณยุกต์เสียงที่สอง ยุน ยุน คำนี้อ่านว่า ไปยุน ไปยุน ตัวถัดไปค่ะ เฉลยนะคะ พยางค์แรก จีเยาเจียว วรรณยุกต์เสียงที่สี่ เจ้าเจียวเจียวเจ้า พยางค์ที่สอง ซียุนชุน วรรณยุกต์เสียงที่สี่เหมือนกัน ชุนชุนฉุนชุน คำนี้อ่านว่าเจ้าชุน เจ้าชุน มาถึงคำสุดท้ายของเราแล้วค่ะ เฉลยค่ะ พยางค์แรก ยุน เสียงที่สี่ ยุน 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 พยางค์ที่สอง ซือวันซวน วรรณยุกต์เสียงที่สี่ ซวน ซวน สวน ส่วน คำนี้อ่านว่า 运算运算。